สวัสดีครับร้านนวนจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ วันนี้จะพามาดูเครื่องเสียงแนวฟังกันบ้างนะครับคันนี้จะเป็นงาน ทำเพิ่มแก้ไขเพิ่มเติมนะครับแก้ไขเพิ่มเติมก็คือวางระบบใหม่ลูกค้าติดมานานแล้วแล้วก็อยากจะอัปเกรด ก็ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราพาดูรายละเอียดกันครับว่าคันนี้มีใส่อะไรกันเข้าไปบ้างนะครับ ก็หมายความว่าคันนี้เดิมระบบรถคันนี้ก็จะเป็นพวก sub box นะเพราะว่ารถติดแก๊สมานะก็ เดิมๆลูกค้าก็จะใส่ ลำโพง2คู่นะแยกชิ้น2คู่ power amp 1ตัวแล้วก็ sub box 1ลูกนะครับ ในรถ city รถติดแก๊สส่วนใหญ่หลักๆก็จะประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างรถ city เนี่ย มันค่อนข้างรถรุ่นนี้นะครับ รถรุ่นนี้แล้วก็ city ตัวเก่าที่ก็เรียกแมงสาบเนี่ย มันค่อนข้างจะวาง sub box แล้วไม่ค่อยเหมาะคันนี้ลูกค้าระบุว่าต้องการฟังในรถแนวฟังนะครับคือ 70% แล้วก็ นานๆครั้งถึงจะฟังนอกรถก็คือหมายความว่า เวลาเปิดฟังนอกรถก็ขอให้มันมีเบสออกมาข้างนอกหน่อยอะไรเงี้ยเผื่อจะนั่งฟัง กินเหล้ากันนอกรถอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านานๆครั้งหลักๆก็คือ ขอแนวฟังในรถก็คือหมายความว่าให้เน้นในรถก่อนนะในรถเนี่ยคือเขาเดินทางไกลคันนี้เขาทำงานอยู่สระบุรีนะครับแล้วก็บ้านอยู่พิษณุโลกนะ ก็จะเน้นขับรถเปิด ฟังเพลงซะมากกว่านะ มีชุดฟิวส์หน้ารถนะเป็นของจำเป็น งบมากงบน้อยก็จะเล่นเครื่องเสียงนะก็เพื่อนๆก็ควรจะเผื่อ งบที่จะใส่ฟิวส์ไว้ด้วยนะครับมันอันตรายนะก็ควรจะทำแล้วก็รถ Honda นะรุ่นเนี่ยควรจะเพิ่มสายกาวนะในจุดที่จำเป็นนะเพราะว่าHonda เนี่ยระบบสายกาวเขาไม่ค่อยดีนะครับเวลาจะเล่นเครื่องเสียงเนี่ยก็ควรจะใส่ใจตรงนี้นิดนึงแล้วก็จะมี คันนี้เราจะใช้สายเดิมบวกสายใหม่นะครับเพราะว่าของเดิมเขาทำมาแล้วเนาะก็แต่ฟิวเนี่ยมันเป็นฟิวเขาไม่มีนะก็เราก็มี สาย main ใหญ่ก็เป็นฟิวแอมป์ขับ sub แล้วก็เป็นแอมป์กลางแหลมแล้วก็เป็นระบบ หน้าจอเพราะเน้นแนวฟังเนี่ย สายไฟเดินไปที่หน้าจอเนี่ยจะให้ความสำคัญจะมีผลนะครับได้ผลดี มีผลกับเสียงมากๆนะครับ ส่วนด้านในเนี่ยลูกค้าจะเน้นเดิมๆไม่เน้นตัดเจาะอะไรนะครับ แล้วก็ ของเดิมคันนี้จะใส่ลำโพงด้านหน้ากับด้านหลังมาแล้วนะครับแต่ว่าด้านหน้าเนี่ยลูกค้า ใส่ลำโพงประเภท เกรดต่ำกว่านะครับส่วนด้านหลังใส่ลำโพงที่ดีกว่าจริงๆมันผิดรูปแบบนะคือเราต้องเอาของดีไว้ด้านหน้าเอาไว้ให้เราฟัง ส่วนไอ้ประตูหลังอะถ้าเป็นแนวฟังจริงๆนะประตูหลังส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเน้นกันแล้วก็ไม่ค่อยให้ความสำคัญกันเท่าไหร่นะครับก็จะไปเน้นแค่ข้างหน้านะฮะอันนี้เราก็ ย้ายสลับมาด้านหน้าให้นะครับ แล้วก็เปลี่ยน spacer ให้ใหม่นะครับ ของเดิมเนี่ย ผุหมดแล้วนะ spacer เนี่ยเราถ้าลูกค้ามีงบเนี่ยควรจะใช้เป็น spacer รองลำโพงที่เป็นไม้อัดยางนะครับ ก็มันมีผลกับเสียงด้วยนะครับ มีผลกับเสียงมากๆเลยนะฮะ ถามว่า spacer ยางดีไหม spacer ยางดีตรงที่มันไม่ผุไม่พังเลยนะครับ แต่เสียง ความสะท้อนหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่มีนะฮะ เหมือนตู้ลำโพงที่เป็น ตู้บ้านนะครับ เพื่อนๆลองนึกตามแล้วกัน ตู้บ้านที่เป็นตู้พลาสติกอ่ะกับตู้เป็นตู้ไม้เนี่ยเสียงต่างกันเยอะนะฮะ ไอ้ spacer เนี่ยมันก็มีผลนะ อันนี้เดี๋ยวมีรอยทุบมานะครับ ทุบมาเพื่อมันหลบขั้วลำโพงครับ เพราะว่าปกติอ่ะถ้าให้ดีนะครับ Honda นะครับ คือต้อง ตัดนะมันไม่กลมเดี๋ยวให้ดูนะครับ มันจะไม่กลมนะครับ ต้องตัดอย่างนี้ครับปื๊ดอย่างนี้ ลงมานี่ตัดนิดเดียว คือไอ้ที่เขาทุบตรงนี้เพราะว่ามันหลบขั้วลำโพงเวลาวิ่งไปแล้วมันจะช็อตเนี่ยก็เขาก็จะทุบมาจริงๆตัดไปเลยนะปลอดภัย ไม่ได้เสียรถอะไรมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างเรื่อง damp นะครับ ก็ยี่ห้อดีนะครับ แต่ว่าใช้ผิดประเภทตรงไหนผิดตรงไหนใช่ไหมครับ ก็การจะติดแผ่น damp ที่เป็นชนิด ดำแบบนี้นะครับนี่ฮะ คือเราต้องเล็งก่อนว่าโครงสร้างด้านในเนี่ยมันเป็นอะไรมันโบแบบนี้ใช่ไหมนะมันโบแบบนี้โบกว้างนะเขาเรียกโบกว้างเนี่ย มันโบกว้างโบน่าจะอยู่ประมาณนี้คือในส่วนที่มันไม่มีเหล็กนะครับ มันก็จะโบอยู่ประมาณนี้ อันนี้ ปกติเนี่ยการติดตั้งแผ่น damp เนี่ยเราจะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะฮะต้องย้อนไปเมื่อก่อนนะครับ ประมาณแล้ว 4-5 ปีที่แล้วนะครับการติดตั้งเพื่อจะให้แผ่น damp มันเกาะได้ดีนะครับ ไม่ใช่ว่ารื้อออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นร่องแร่งอย่างนี้นะฮะ เราก็จะใส่ไม้เข้าไปข้างในก่อนนะฮะใส่ไม้เข้าไปข้างในนะฮะ แล้วก็เอาแผ่น damp ทับเพื่อให้ไม้มันยึดเกาะเพื่อให้แผ่น damp มันยึดเกาะกับตัวไม้ แล้วก็มันจะได้ยึดแน่นนะฮะ แต่มาหลังๆมานี่ก็คือมันจะมีแผ่น damp ฟอยล์ชนิดหนานะฮะที่ผมใช้ damp หลังคา ก็คือมันเป็นฟอยล์ชนิดหนานะเป็นฟอยล์อลูมิเนียมเลยครับมันเป็นแผ่นอลูมิเนียมจริงๆรีดบางมานะแล้วก็มาแปะแบบเนี้ยเราก็จะไม่ต้องไปใช้ไม้รองเหมือนเดิม เพราะว่ามันจะลดความหนักของประตูลงไปด้วยนะครับ แต่ถ้า เราใช้แบบฟอยล์อาจจะราคาแพงขึ้น แต่ว่าอย่างเงี้ยมันก็มีประโยชน์จริงกว่าครับอย่างเงี้ยลูกค้าใช้ไปสักพักหนึ่งมันก็จะห้อยขาดอย่างนี้นะ เพราะว่าเป็นแผ่น damp ยางแบบนี้เขาเรียกแผ่น damp ยางนะ แผ่น damp ยางจะเหมาะสำหรับในการ damp แนว แนวทื่อแนวราบอย่างนี้ครับเพราะมันจะไม่ขาดนะ ถ้าเป็นแนวตั้งหรือแนวดิ่งหงายท้องเนี่ยก็คือ ควรจะใช้เป็นชนิดฟอยล์นะครับ การเลือกแผ่น damp ที่ถูกต้องก็ เป็นอีกอย่างหนึ่งในการติดตั้งไม่ใช่ว่าเราติดไประบบครบมันจะใช้ได้ทุกคันนะครับบางทีมันก็ใช้ไม่ได้เนาะ โอเค ไปดูอย่างอื่นกัน ตอนนี้เรารื้อ วางระบบใหม่แล้วก็จะรื้อทุกชิ้น ลูกค้ามาให้เริ่มต้นงานใหม่หมายความว่ามาเน้นคุณภาพเสียงก็ ต้องรื้อดูหมดเลยนะครับ จะดีกว่านะก็ว่าเขาจำสายต่อสายตรงไหน แล้วเราก็วางระบบใหม่ บางอย่างถ้าใช้ได้ก็ใช้นะครับ เพียงแต่ว่าทำแบบนี้จะเสียเวลาในงานติดตั้ง ถ้าลูกค้าจะทำสไตล์นี้คือให้ผมรื้อดูหมดเนี่ยมันต้องมีเวลาจอดรถนะจอดรถรื้อดู แต่ถ้ามาแก้เรื่องเบสไม่แรงไม่ทำเสียงกลางอะไรเงี้ย ก็ทำเฉพาะส่วนเบสไปให้พวกนี้เราก็จะไม่รื้อดูนะแต่อย่างนี้ลูกค้าก็จะเน้นเรื่อง เสียงกลางแหลมด้วยนะก็จะรื้อดูหมดนะครับ นี่ครับบางอย่างถ้ามันใช้ได้เราก็จะไม่เปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ลูกค้าจะเน้นเรื่อง ขับรถฟังมีมิติหน่อยมีมิติของเสียงกลางแหลมหน่อยอ่ะก็คือควรที่จะเดินจาก power amp นะครับ แล้วก็วิ่งเข้าไปในลูกยางแล้วพร้อมโผล่นี่เลยแบบนั้นอ่ะจะดีที่สุด แต่จะใช้เวลาในงานติดตั้งค่อนข้างจะนานนะครับนานก็คืออาจบางคันเป็นวัน2วัน3วันอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าจะทำยากกว่าขั้นตอนจะเยอะนะฮะ เหตุผลที่ จะต้องมีการเสียค่าแรงนี่ก็คือในส่วนนี้นะครับ ก็คือว่า งานติดตั้งจะไม่เหมือนกันนะครับ บางคันเสียค่าแรงถูกบางคันเสียค่าแรงแพงเนี่ยนะไอ้เรื่องพวกนี้ก็จะยิบย่อยแต่ลูกค้าไม่เข้าใจหรอกนะเวลาติดตั้งใหม่ก็จะ เน้นเร็วนะฮะใส่ยี่ห้อดีๆ แล้วก็เน้นเร็วๆมันคุณภาพมันก็ต้องไปตามราคาด้วยนะครับ อยู่ที่งานติดตั้งนะครับหัวใจสำคัญนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ย ด้านหน้าเครื่องคันนี้จะมีพวก pre มาให้เนี่ยเขามีเดิมระบบเดิมเขามี pre มานะครับ ก็จะเป็น pre 7 band นะ pre 7 band หนึ่งตัว แต่เราไม่ได้ใช้ตอนนี้ผมถอดออก แนวฟังจริงๆเนี่ยจะไม่ได้เรื่อง pre เนี่ย จะไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญเท่าไหร่ เพราะว่ารถคันนี้ ลูกค้าเนี่ย ใส่ เครื่องเล่นดีมาแล้วนะครับ คือเครื่องไซส์เครื่องเล่นดีๆเนี่ยเราก็หวังผลเรื่องคุณภาพเสียงกันอยู่แล้วใช่ไหมฮะ อันนี้จะเป็นเครื่องเล่นโซนี่ลูกค้าใส่มาแล้ว แต่แล้วระบบฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะดี ซึ่งมันก็จะเหมือนกับทุกๆยี่ห้อนะครับ เวลาพี่ซื้อ Pioneer JVC Sony Kenwood เวลาเราเล่นของพวกนี้เราก็จะหวังเรื่องคุณภาพเสียงอยู่แล้วใช่ไหมครับ ฟังก์ชันมันให้มาค่อนข้างจะ เต็ม แต่เราก็เผลอลืมกันไปไม่ได้ใช้ หรืออาจจะร้านค้าก็ไม่ได้แนะนำนะ เราใส่เครื่องพวกนี้ มันเสียงดีเพราะอะไรครับ เพราะมันมีฟังก์ชันเรื่องเสียงมาให้มาครบนะครับ เพื่อนๆใส่ pre อะไรนะฮะ7 band นะตัวเครื่องนี้ก็มีให้มาแล้ว7 band นะความถี่เท่ากัน7 band นะครับ แล้วก็ ปรับความดังของ เสียงเบสได้นะฮะเสียง sub bass กรณีถ้าเราใช้ Line Out ครบ 3 ช่องนะครับ ก็จะเป็น front rear แล้วก็ sub bass ก็จะปรับเสียงเบสตรงนี้ได้ เหมือน pre ไหมครับเหมือน pre ละเหมือน pre เข้าไปแล้ว แต่จะนอกเหนือจะต่างจาก pre ก็ตรงที่ว่าพวกนี้จะมี crossover มาให้ด้วยนะครับมี crossover เสียงกลางแล้วก็เสียงเบสแล้วก็ตัว sub bass เนี่ยถ้าเป็นแนวฟังจะได้ประโยชน์มากๆแล้วคือว่ามันสามารถกลับ phase คำว่ากลับ phase เบสก็คือเวลาเราจะนั่งฟังขับรถเนี่ยให้เบสมันมาตกที่หน้ารถได้นะ แต่ถ้าเราใส่ pre เนี่ยฟังก์ชันพวกนี้มันจะต้องโดนปิดไปเลยโดนปิดก็หมายความว่าเราซื้อมา100เราใช้แค่50เพราะว่าฟังก์ชันเรื่องคุณภาพเสียงเราจะต้องปิดไม่ใช้มันเพราะถ้าใช้ pre มันจะปรับเสียงไม่ได้นะฮะ ก็ต้องปิดอันนี้ไป แต่พอเรามาเทียบเปอร์เซ็นต์ดูแล้วรถคันนี้ pre เนี่ยผมว่าใช้เครื่องเล่นเดิมมันน่าจะดีกว่านะเพราะฟังก์ชันในเครื่องมันน่าจะดีกว่า ก็อันนี้เราเอา pre ออกนะ ก็ส่วนไฮไลท์ก็จะเป็นเรื่องตู้นะครับ อันนี้ลูกค้าจะเน้นใช้งานพื้นที่ใช้สอยมากนะครับเพราะว่า ไม่ต้องการให้ตู้มันสูงขึ้นมาเนี่ยตู้จากสูงจากพื้น ไม่สูงนะครับ ยังมีพื้นที่วางของอยู่นะแล้วก็ของเดิมที่เป็นแก๊ส CNG เนี่ยผ้าคลุมของเขาเนี่ย มันจะเป็นเฉียงๆอย่างนี้ใช่ไหมครับมันจะวางของไม่ได้นะ พอดีเราไปทำตู้ปุ๊บลูกค้าเขาปรึกษาเราว่าเอ้ยถ้าทำไงให้ตรงนี้มันมีพื้นที่วางของให้ เราก็จะทำที่ครอบถังแก๊สให้ใหม่นะฮะทำที่ครอบให้ใหม่ตรงนี้จะมีเชิงนะครับมีเชิงกันตกวางของได้ พวกร่มพวกอะไรรองเท้าวางได้ครับแล้วก็ด้านนี้มันก็ปิดกันเอาไว้ไม่ให้มันไหลออกไปทางนู้นนะ ส่วนด้านล่างก็เป็นหลุมวางของได้อีกนะก็เพิ่มพื้นที่ใช้สอยให้นะครับ ส่วนตัวเบสคันนี้จะเป็น sub 10 นิ้วนะครับแม่เหล็ก156ซึ่งเป็นแนวฟังนะครับ แนวฟัง156เนี่ยจะดีกว่า ถ้าเรื่องเสียงนะครับ ถ้าเอามาฟังเสียงเนี่ยแม่เหล็ก156เนี่ยจะเสียงดีกว่าแม่เหล็ก180ตรงที่ว่า156เนี่ยมันจะดังได้นุ่มลึกกว่าส่วน180หรือแม่เหล็กใหญ่ๆยิ่งใหญ่มันก็ยิ่งกระแทกกระแทกไปเรื่อยถ้าจะเอามาเป็นแนวฟังเนี่ยไม่เหมาะนะ เพื่อนๆน่าจะลืมกันหรือเปล่าบางทีไปเน้นเพราะราคามันถูกลงนะ ก็เอ้ยเดี๋ยวผมจะใส่แม่เหล็ก220จริงๆมันอีกไกลนะมันอีกไกลที่ปัญหาเพื่อนๆบางคนไปติดไปแล้วมันดังไม่ดีแม่เหล็ก200ผมก็ใส่แม่เหล็ก200แล้วทำไมมันดังไม่ดี อันเนี้ยมันเป็นเรื่องของประสบการณ์นะครับประสบการณ์ คันนี้ก่อนติดตั้งตู้เนี่ยเราได้ทำการติดตั้งแผ่นแดมนะฮะก่อนที่จะประกอบตู้นะก็ติดตั้งแผ่นแดมไว้ในหลุมยางอะไหล่จำเป็นนะครับเพราะว่า เวลาตู้วางไปแล้วรถวิ่งรถโขกเนี่ยมันจะได้ไม่สะเทือนแล้วก็คันนี้ไม่ได้ยึดตู้เลยเพราะว่าป้องกันน้ำเข้านะเวลาเราเจาะทะลุลงไปด้านล่างนะครับ ก็มีส่วนสำคัญนะครับแล้วก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวรอดูคลิป EP 2 นะครับเป็นอันนี้ EP 1 มันจะเริ่มจะยาวแล้วก็ เป็นแจงรายละเอียดให้ลูกค้าเขาดูด้วยแล้วกันนะครับก็สำหรับท่านที่จะฟังเสียงก็รอดูใน EP 2 นะครับ โอเคคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับแล้วก็สนใจงานติดตั้งเครื่องเสียงก็ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ 089-644-0504 โอเคคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ